ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ
ก็ออกมาไหนแล้วเนี่ย
ก็วันนี้เนี่ยอาการผมไม่ค่อยดีนะครับไม่ใช่วันนี้เราเกือบเดือนแล้วนะครับของเดือนเมษา
มีคนลง
ซึ่งอากาศร้อนนะทุกคนใครที่ดื่มน้ำเย็นปริมาณมากก็พยายามจิบๆเอานะจ๊ะ
เอ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ด้วยความเป็นห่วงจาก AGGOD AGGOD
ข้างล่างมีคน ข้างล่าง
มึงจะตุกเลยโอ้
ทำอะไรอีก
อันเลาะส้นตีน เปิดดิ
พี่เบส มึงลงไปข้างล่างแล้ว
กูถือปืนกระสุนยังไม่ทันลั่นเลย
บทมาแน่เลยเน็ตมาหา แนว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  ต้องปั๊มยาต่อหน้าเลยรุ่นเกินไป
โอ้ย
กี่ตัวพี่
ไอ้ตรงมุมกับกล้อง
พี่พี่
อ๋อแล้วผม
هلتني هلتني.
วอร์โซนปะเนี่ย
แต่โซนไม่คิด
เฮ้ยไอเบสพี่นิวบอก พี่ไอโอบอกวอร์โซนกาก
يا ولد لو اسمعني.
ดูที่ดิ
شو عليه بس.
เดี๋ยวเว้ย
อืมเหลือตัวเดียวอยู่ไหนครับเนี่ย
อืม
ด้านขวาวิ่งออกมาแล้วกระโดดออกมา มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ เนี่ยโดนลาดตัวต้น
อุ้ยโอ้โห เออ
ใครมันจะห้ามเอาเราเพื่อน
เฮ้ยมีรถมามีรถมา
Their vehicle is smoking.
น้องหนึ่ง เนินเนินในเบส
Marked a location.
อย่าเหินซะ
สองตัวสองตัวสองตัว น่าจะตี้มันพี่
ต้องรถหนึ่ง
Watch out!
โหเนินนี้เลยเนินนี้เนินที่ mark
โอ้โห
น็อกน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันมันมันจอดรถแล้วมันวิ่งกลับมา
ใช่ใช่มันมีตัววิ่งมา รถมาอีกด้านขวา น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ตี้หมดตี้หมดตี้หมดตี้
Help!
นี่สไนด์ซอง โอ้โหดับเลย
Watch out! Watch out!
นั่นแหละตี้นั่นแหละที่เห็น
รถที่มาเลยนี้
Watch out! Watch out!
อ๋อเห็นแล้วพี่นอนอยู่ไอเบส น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
จะเข้าไปเอานะ
เบสเบสเบสหน้ามึงมี เจ็บมาก สวย เฮียกระสุนสามร้อย เอ็ม โฟร์ กระสุนเหลืออยู่สี่สิบทับสี่สิบ มามาอะไรขนาดนี้ ไปตัวเหนือ เนินเนี้ย
Watch out!
นอนเมื่อกี้ หายไปไหนละ
เบสรถ เรา ขโมยรถเราเบส
เอาเชี่ยมันดึงได้เหรอ ไม่กูต้องคิวสิบสามแล้วเพื่อนมันได้สิบสองเท่าเดิมอยู่อะ เชยดึงทัน ใช่ใช่มันน่าจะดึงทันเพื่อน
ไหล
Marked a location. Watch out! Watch out!
มันน่าจะหลุดว่ะเบส
Awesome. Awesome.
กูมีพรมอยู่เพื่อน อยู่ดาดฟ้าไอ้เบสดาดฟ้าดาดฟ้า
Help!
โอ้ยไอ้หน้าหี
ไอ้เหี้ยหลังไอ้เบส
Watch out! Watch out!
นี่
อืมขึ้นไปเต้นกันได้หมดพวกมึงอะ
Help!
โอ้โหเชี่ย
Watch out! Watch out! Thank you. Thank you.
อยู่ข้างบนหมดเลยเพื่อนน่าจะมีตัวเต้นอยู่ข้างบนน่ะ ต้อง smoke ว่ะต้อง smoke เบสต้อง smoke ก่อนเปิด warp มาไม่ได้ เบสเบสกูกูมานี่แล้วนะกู warp มานี่แล้ว สวยครับพี่ชาย แต่อย่าให้ได้ลุกนะอย่าอย่าให้ได้ลุกนะมึง สวยพี่ ไอ้หนุ่มทำอะไรไว้ไอ้หนุ่ม รถมา
มีรถมา มีรถมา
มันไปเลยพี่ไม่ออกมันมันไม่โผล่มันไม่โผล่ ชั้นสาม ดาดฟ้าพี่ ตัวเดียว สวยพี่หมด ดีไอ้รถไอ้รถเมื่อกี้มันไม่จอดทิ่มเลยนะ
Watch out!
ไม่เห็น ที่ไหนฟะ กูมี warp นะมึงเอา warp ป่ะหรือว่า warp ไม่เห็นรอยเท้านะเว้ย เอ็มนอนอยู่ข้างบนในเบสกูนี่เสียง มึงก็ชิบหาย ตรงไหนวะ Let's go ไอ้มินี่อะอยู่ไหนมันเนี่ยเมื่อกี้มึงยิงเรา ไอ้เหี้ยมึงระวังโดนหลัง กูเสียไอ้ตัวมินี่เพื่อน ที่มันยิงเราเมื่อกี้ เราบ้านบ้านกับหลังหินนะเบส หลังหินซ้าย กูเล็กบ้านให้กูล็อกบ้านให้ หลังบ้านในเบส ไม่ต้อง
Watch out!
น็อก แล้วใครแนวนี้แนวเนี่ย <laughs>
สามตัว
เฮ้ยไก่เฉย โอ้โคตรตึงอ่ะเกม เกมแรกอย่างตึงเลย
Set.
โคตรตึง มึงใครเนี่ย
Help!
เฮ้ย
โอ้โหแล้วโดนระเบิดตาย
Marked a
เฮ้ยสวยสวย
ตายเลย
location.
สวยสวยน็อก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  เฮ้ยมันซ้ำพี่แมวเหรอ เฮ้ยมันซ้ำใครอ่ะ
ครับคุณครับ
Help!
โปรดรายงานตัว
อุ้ย โหโดนลุม เอ้ย ไม่เป็นไรแต่คิวเยอะแล้ว เฮ้ยไปไวขนาดนี้เลย
สองตัวซ้ายขวา
ใช่พี่แมวทอดมันพ่วงเก้าอี้ไปแล้ว
ไอ้สัตว์
รอดโลกรอดทุกวัน
เฮ้ยมันมีเพื่อนมาแล้วเนี่ย
นี่นี่เพื่อนยิงแค่นกแค่ตัวเดียวไม่ได้ลากเลย
โหเรียบร้อยไม่ได้เล่นละ
เราเดี๋ยวเรา
ติดเลย
Help!
เอาเพิ่มอีก
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วแหละผมว่าพี่แมว
เก็บมา
อืม รถเอ่อรถ
Marked a location.
เฮ้ยผมว่าละพี่เสียงอยู่ โกดังพี่ บอทพี่บอทบอทบอทพี่พี่แมววิ่งไปหาพี่ละ
แต่เมื่อกี้แล้วมันมีวิ่งอยู่ดาดฟ้าอยู่ตัวนึงเดียว
ระวังนะพี่อันตรายพวกนี้ วิ่งวิ่งมาดื้อๆเลย
หมดแล้วมั้ง
ลงตรงไหน
เฮ้ยแยกกันคิวปะเนี่ยแปลกนะเนี่ย เอาอีกแล้วปะเนี่ย พี่มีคนโดดร่มลงข้างบนเขา
ผมทิ้งมาแล้วน้ำมันจะหมดแล้วไปด้วยครับ
เฮ้ย มันจะเหลือครึ่งถังแล้วไม่เจออ่ะพี่ ไม่เชื่อวะ
เงียบแบบเงียบจริง
Watch out!
นิดเดียวเองพี่มันหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมีรถมาหาผม
ก็รถไฟอ่ะ
โอ้ยทำไมฝั่งนู้นเขาเดือดจังอ่ะฝั่งเราโคตรเงียบเลยพี่แมว
เออ เจอคนนั้นก็แบบหนีหายไปเลย
เราอย่างเงียบเลยอ่ะ <laughs> ฝั่งนู้นโคตรเดือด
มาเร็ว
เจอเอาเจอเอา ดูดิพี่เขากี่ตัวกี่คิวกันแล้วเนี่ย
ไปทางนู้นแล้วมันไม่มีก็เลยเออลองไปทางนี้
ต้ม
ผมเหลือเชื่อ
ต้ม
รถ โอ้ไม่น่ามีพี่ผมดูทรงแล้ว โห เราขับตั้งแต่คนหกสิบตอนนี้เหลือสี่สิบ
ไอ้เหี้ย
ไปไหน ทำงาน
เออสีแบบกระตุกกระตุก
ทำงานทำงาน ทำงาน
ไอพี่กระตุกจริง
ก็โอ้โหมึงจะให้กูไม่ให้กูทำงานตอนเช้าเหรอ
เฮ้ยผมว่าแถวนี้น่าจะมี
ไปทำอะไรคาเฟ่เอายนต์เหรอ
เฮ้ยพี่มีคน หน้าผมพี่ สวยฮะ
เลยร้องดิรอบเนี้ยร้องรอบเนี้ยร้อง
Watch out!
โอ้โหกระตุกว่ะเพื่อน เออเออเออกระตุกเว้ย เออ เออ
Help! Help!
โอ้โหแรงขนาดเนี้ยยิงได้ก็ยิงไม่ได้สามยิงไม่ได้
ยิง
เอ้ยมันยิงตัวออกไปแล้วพี่
ไป
ใช่
ตั้งปืนอยู่ตั้งปืนอยู่ ตั้งปืนน็อกตั้งปืนน็อก
ในบ้านยังมีอยู่นะพี่
ไอ้เหี้ยไม่ล่วงอ่ะ
เบสต้องเอาให้ได้เลย เบสเบสมันเดินแล้วมันเดินมันเดินมันเดิน ออกแล้วออกแล้วสะพาน สวยมันโดนตื้นมันโดนตื้น
มันล่วงมันล่วงมันล่วงตัวสายยิงตัวสายยิงลัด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 
สวย อ้าว พี่เบอร์สี่ลงไปข้างล่างแล้วโดนยิงไปแล้วเหรอ
ใช่ผมโดนสามหนึ่ง มันแรกโอ้โหเจ็บไม่ได้เลยยิงล้มตั้งสองตัวสาม
ไม่เจอแล้ว